สวัสดีครับ ทีมงานสองล้อพาเพลินนะครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์ เราปั่นกันนะครับ เส้นทางนี้นะครับ อาจจะคุ้นๆนะฮะเส้นเซาเทิร์นนั่นเองนะครับ ด้านหลังยังมีพี่บุ๊คครับ โอ้โห วันนี้ ขาแรงนะฮะ ทิ้งพี่สมชายไปนะครับ เพราะว่า ควรสาวด่วนบอกว่าทางนู้นเขาสัมปทานไปแล้ว ข้างหน้าครับ พี่แพ็คนะฮะ เรามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ทีมงานของเรานะครับ ก็ วิ่งอยู่บนเส้นเซาเทิร์นนะฮะ พี่แพ็คนะครับ โหนี่ครับ เจ้าสำนักครับ โกเลิศครับ ไม่ต้องสังเกตนะครับ ว่าผมนี่พยายามปั่นนะฮะ อาจจะมีเสียงหอบบ้าง นะฮะ คนนำหน้าเราไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับพี่สมนึกนั่นเอง เรามาดู สีหน้าค่าตาพี่สมนึกกันนิดนึงนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องเร่งมากก็ได้นะฮะ โหดเหลือเกิน ข้างหน้านะครับ เราก็เจอนักปั่นเจ้าถิ่นนะฮะ อยู่ ทีมอ่าวลึกอยู่สองคัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นใคร ความเร็วตอนนี้นะครับ บอกไม่ได้ครับเพราะไม่มีไมค์ สามสิบเอ็ดนะฮะ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ เส้น เซาเทิร์นสวยงามมากนะครับ ของจังหวัดกระบี่ ตอนนี้นะครับเราก็มุ่งหน้าสู่อำเภออ่าวลึกนะครับ คนนำของเราก็พี่สมนึกไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าพี่สมนึกไม่รอพวกผมก็ตายนะฮะ เส้นทางของเราตอนนี้สวยงามมากนะครับมีนกด้วยนะครับ โล่งเลยทีเดียว
Yeah, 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 yeah.